안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับคอนเทนต์เกม Onmyoji กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมอัปเดตมานะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Summer 2.5% 3 ครั้งนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้มันดีงามยังไงกิจกรรมตัวนี้เพราะว่าถ้าอัญเชิญครบ 10 ครั้งเราจะได้ ดารุมะ ดำ1ตัวใช่ไหม น่าจะ1ตัวนั่นแหละ มันคงไม่ให้เยอะหรอกเกมเนี้ย ซึ่งนัดขาดแคลนดารุมะดำมากเลยทุกคน เพราะตอนนี้กำลังทำตัวละครอยู่เนาะ มันก็ค่อนข้างขาดแคลนก็เลยคิดว่า ไหนๆกิจกรรมนี้มา เราก็เลยเปิดเลยดีกว่า แค่ 60 ใบเองเนาะ นัดรู้สึกว่าน่าจะมีพออยู่นะ ถ้ารวมตัวนี้กับยันม่วงก็น่าจะประมาณ 39 เดี๋ยวซื้อมาก็เป็น 40-50 โอเคเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอเตรียมการก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ อันแรกเราก็ต้องแลกอันนี้ให้มันเป็นอันนี้ก่อน ก็จะกลายเป็น 39 นะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ ว่าเราจะหาเพชรได้จากไหนอีก อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้ต้องเก็บไว้ให้สกินพี่อันนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ได้ 200 นะคะ ได้อีกหนึ่ง 40 ละ 40 ไป แล้วก็มาตรงที่นี่ ช็อปอันนี้ ได้ใบหนึ่งนะคะ โอเค กดรับไปก่อน ได้ไปหนึ่งแล้ว น่าจะหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็จะซื้อตัวนี้ไป 10 50 นะคะ ซื้ออีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ 60 ใบ เรียบร้อย โอเค อุ้ย สาธุ สาธุโนพันเตทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปก่อนที่เก่าๆนะคะ ของกิจกรรมครบรอบ 3 ปีไปเนาะ คือนะทำสถิติไปแค่เปิดประมาณ 30 ใบใช่ไหม หรือไม่ก็ 40 นี่แหละทุกคนจำไม่ผิดนะ คือออกครบเรท 0/3 ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ SP ฮิกันเนาะ ในนั้นก็จะมีแบบได้เงือกบ้าง แล้วก็ได้ตัวอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ โอเค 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 ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าแช่งน้องนะ อย่างน้อยก็ปลด 60 0/3 ก็น่าจะออกแหละ 60 ใบอะ โอเค เรามาเปิด 10 ใบแรกกันค่ะ รอบแรก รอบที่แล้วเราเขียนเป็นรูปดาวใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราลองมาเขียนดาวกันดูนะคะ อ่ะ รอบนั้น 10 รอบแรกก็เขียนแบบนี้แล้วก็ออกเลยนะคะ อีเงือก ดูว่า SP เขาจะหลุดเรทมากิจกรรมนี้ให้เราหรือเปล่า โอเทนก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ยเงียบเลยอ่ะ cutscene ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ได้นางกระต่ายด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเปิดไปแล้วก็ไปทำกิจกรรมอีเทโซกัน ได้น้องปู ฉันว่ารอบนี้ฉันเกลือแน่นอน เพราะฉันได้ใช้ดวงไปหมดแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้ก็ดีอยู่แหละ ได้น้องยามาอุซางิ โอเคค่ะ โลที่2เลยนะคะ วาดกลับด้านแล้วกันเนาะทุกคน มีโควต้า60ใบนะเฮ้ย ต้องออกนะ อย่ามาทำให้ฉันขายหน้านะ จะมาลบล้างสถิติตัวเองไม่ได้นะทุกคน โอ้เต็มแล้วไอ้ตัวเนี้ย ว้าย เลิศเลิศ ชูริโอ้โห SR มารัวๆ อุ้ยไม่ดำเลยอ่ะ ไม่ตัด cutscene ให้เลยอ่ะทุกคน แรงมาก โอ้จริงดิ อ่ะ เคลียร์ อ๋อ บัตรภาพประกอบเหรอ ที่ 3%นั่นน่ะนะ อ้าวไม่ใช่นี่ อ๋อ ครบ 20 นะคะ มันก็เลยเด้งนะคะ หน่อยฉันก็นึกว่านี่ เราใช้ดวงอะไรดีล่ะ รอบนี้ ดอกฮิกันไหม ดอกฮิกันหรือดอกบัววะ ดอกฮิกันนะทุกคน มันคือดอกฮิกัน ทุกคนต้องท่องไว้ จะได้ SP โอเทนกะมากกว่า โอเทนเกะใช่ไหม SP ได้น้อย คาซีน โอ้ย เมงเล เมงเล skill เต็มแล้ว โอ้ยเงียบเลยอ่ะทุกคน 30 ใบ ทำลายสถิติตัวเองไม่ได้นะคะ เกมมันไม่รักฉันแล้วทุกคน
オイラがいないとダメなんだ。
หายเลยอ่ะ เชี่ยเหลืออีก 30 ใบ โอ้ my god เอาไงดีล่ะ ไม่น่าชีวิตหนู โอ้โห คือต้องออกอย่าง เนี่ย 3 รอบใช่ไหม รอบละ1ตัว ไม่งั้นเรทหายแน่นอนทุกคน ไม่เป็นไร ถือว่ามาเปิดเอาดารุมะดำแล้วกันเนาะทุกคน เราก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น แต่ในจริงใจจริงก็แอบหวังนะ ถ้าอีกบไปไหนหมด นัดเอาไปย่อยหมดแล้วนะคะ แล้วกิจนี้ก็ต้องใช้กบตั้ง4ตัวในชีวิต อ้าว อะไรอ่ะ ทำไมเคลียร์แล้วล่ะ หืม อ๋อ 40ใบนะคะ ได้ไอ้ตัวนี้ โอเค เรามาเปิดแบบ White Summer ไหม มาค่ะ มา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  นี่คือวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ ที่จะเรียก ASR ออกมาได้ double cutscene มืด ไม่ cutscene ว่ะ SR นี่ไง มาแล้วทุกคน อ๋อ ฉันก็นึกว่าอันนี้ นายน้อยของจริงอะ แต่เป็นนายน้อย SR ฮะ ชีวิต ตัวที่3แล้วมั้งทุกคน ก็ค่ะ นายน้อยจริงนะคะ แต่ขอเป็น SP ได้ไหมอะ หือ วิอะไรอะไร อ๋อ แม่เอ็นม้า เลิศ อันนี้เคยได้นะคะ เดี๋ยวหนูเอาไปย่อยตอนเริ่มเกมนะแม่ หนูขอโทษ ดีใจมากที่แม่มาหาหนู 3ตัวซ้อนไหมล่ะ ตำนานไหม ปิดเลย โล่งใจนะทุกคน 2/3 แล้วนะตอนนี้ ฉันนึกมันจะไม่มา อุ๊ย อีนางกระดูกมาอีกแล้วหนึ่ง โอ้ย ฉันนึกมันจะไม่มาแล้ว ตำนาน2ตัวใน1โรของฉัน รอบสุดท้ายแล้วหรอทุกคน เรามาลองดูกัน ไม่เอาอันนี้ ไม่เอานะคะ ไม่เอา ไม่เอา เราหาไอ้ที่เราได้เมื่อกี้เนาะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ นี่เมื่อกี้ อันที่เราได้ก็คือวงนี้นะคะ เอาเลย เอาเลย เอาสิ อีกตัวเดียวเองอ่ะ ให้ได้ไหมอ่ะ ขอคัตซีนมืดเถอะ ไม่มืดนะคะ มืด ไม่มืด มืด แล้วอีกบไปไหนหมดอ่ะ อียามะอุซางิอ่ะ ดูดิ มีแต่นก มีแต่อีกา น่าจะไม่ครบแล้วแหละทุกคน 3/3 อ่ะ อ้าว อันโดนอีกแล้ว อันโดนอีกแล้วทุกคน อันโดนตัวที่ล้าน SP ได้ไหมอ่ะ โอ้ my god ดับเบิลเมล่า ดับเบิลไหมอ๋อ ตัวสุด โอ้โห ออกตัวสุดท้ายพอดีเลยนะ แรงอยู่นะทุกคน โอ้ my god โอเค ครบแล้วล่ะ 0/3 ของฉัน ครบนะคะ กิจกรรม เรียบร้อยหมด ไอเชียน 3% ก็เรียบร้อยนะคะ จะเป็นกิจกรรมกรอบใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรละทุกคน ก็ประมาณนี้หรอมั้ง อันนี้อะไรอ่ะ Greening Summer ไม่ได้ เราไปดูผลประกอบการกันนะทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อกี้ อ้าว ฉันได้แม่มาแล้วเหรอ อ้าว ตายห่า ฉันนึกว่าฉันเอาแม่ไปย่อย ฉันเอาจ้งไปย่อยนะคะทุกคน ฉันก็ว่าทำไมฉันหายไปไหน เอาอีแม่มา2ตัวเลยเหรอ แม่นะแม่ นี่ก็มาอีกละ ใครดูนะคะ กิจกรรมที่แล้วก็ได้แม่มานะคะ ตัวหนึ่ง อีอันดนนะคะ นี่ก็ได้อีกแล้วเนี่ย 3ตัวหวานๆ คือถึงจะเปิดได้เยอะก็ไม่มีเวลาปั้นนะคะทุกคน คือแบบ เนี่ย มันเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็กำลังปั้นอีนุยอยู่ แล้วก็ดูลง skill ดิ อุ้ยไหนๆก็มาละ เรามาบวกโชว์ดีกว่าว่าเราจะได้ skill 2เต็มไหม คืออยากได้มาก skill 2นะคะ อือฮึ มาเลย ของแถมนะคะ ก่อนปิดคลิปเนาะ อ่ะ มา skill 2 skill 2 skill 2เย็ดเค skill 1ทุกคน แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ถึงจะต้อง5/5ก็เถอะตัวนี้ แต่ขอลง2กับ3ให้ก่อนไม่ได้หรอ หนูทำไมไล่กับน้องจังเลยอ่ะ อื้อหือ วันนี้เกมไม่รักเราแล้วทุกคน ชี้ หน่อยเน่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปในการเสี่ยงดวงของเราเปิดกาชาวันนี้นะคะ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ อ่ะ นี่ 3/3 เนาะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AjumMa Channel แล้วก็น้องนัทที่กำลังช้ำใจอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AjumMa Channel กันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง